เพื่อไทยรุกหนักจีบภูมิใจไทยพรรคแรก ชลน่าน ยกคณะคุยอนุทินพรุ่งนี้ ขอเสียงหนุนโหวตนายก ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายภูมิธรรม เวชยชัย รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย เปิดเผยว่า ในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนี้ เวลา สิบสี่ นาฬิกา ตนพร้อมด้วย นายแพทย์ชลน่าน ศรีแก้ว หัวหน้าพรรคเพื่อไทยนายประเสริฐ จันทร์รวงทอง เลขาธิการพรรค จะเดินทางไปพบกับนายอนุทิน ชาญวีรกุล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการสาธารณสุข ในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย พร้อมด้วยนายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการการท่องเที่ยวและกีฬา ฐานะรองหัวหน้าพรรค และนายศักดิ์สยามชิดชอบ เลขาธิการพรรคที่พรรคภูมิใจไทย เพื่อขอเสียงสนับสนุนแคนดิเดตนายกพรรคเพื่อไทย ในที่ประชุมรัฐสภา วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้